แค่นี้เท่าไหร่วะแค่นี้
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่จุยี่จุ
โอ้โห ขอยี่จุไม่พอกินเลย
ยี่จุ
ขอมึงอยู่ตั้งหลายคนมึงต้องขอเผื่อคนอื่นก็ด้วย
มึงจะเอาเท่าไหร่
ขอจะของงี้
เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เท่าไหร่
5 จุ
ไปไปไป
เฮ้ย จุจุกูจะนอน เบาได้เบา
จะนอนจะนอนนี่นะ
เอามาขอตังค์มาซื้อเหล้ากินแล้ว
สิงแก้ว เอ็งฟังพี่ดี
จะหมดแล้วเนี่ย
ฟังให้ชัด
จะหมดแล้ว
ถ้าจะขอเงินไปซื้อเหล้า
แล้วมันขาดช่วงเข้าใจไหม
อย่าว่าจะบาทเดียวเลยแม้แต่เฟืองหรือสลึงพี่ก็ไม่ให้เอง
เฮ้ย
อะไรวะ
จำมานี่ทำแบบนี้นะ
นี่น้องชายมึงนะเนี่ย
ก็น้องไง
ฮะ น้องชายแท้ขอตังค์นิดหน่อยนะซื้อเหล้าแค่เนี้ย มึงให้กูไม่ได้หรอวะ
ก็กินเหล้าไม่ให้ไงวะ
ฮะไอ้สิงโตมันอะไรนักหนาวะ
ไอ้แก้วมึงต่อยหน้าพี่เหรอ
แค่นี้
ไอ้แก้ว
เฮ้ย
เฮ้ยน้อง
ไปแล้วเพื่อน
โอ้มันหนีต่อยกูแล้วหนีเลยเหรอ
มันอยู่โน่น
ที่เห็นหน้าไม่อยากจะมองเพราะเกลียดไอ้น้องขี้เมา
อยู่โน่น
ไอ้แก้วมึงต่อยหน้าพี่เหรอ
ว่ามึงไม่ให้ตังกู
โถน้องเมาเอาเมาเอา
งงอะไรนักหนาวะ
จนขวดเหล้าเป็นแถว
นะ
เป็นลูกผู้ดี มีหลักพ่อแม่ มีศักดินา
เติมเหล้าอ่ะ
แต่สิงมึง
มึงไม่ต้องสนใจ
เกิดมา
ไปกินไปเลยเพื่อน
ทำไม จึงบ้าแอบแบว ที่พ่อแม่ มีกิน ก็เพราะมีศีลธรรม
ต่อยคู่เลย
แต่พวกมึงกินเหล้า เมางำมาร้องควรคำแงวแงว
เขาเป็นไร
ชอบ กินเหล้า แล้วเผาเงิน
อะไรเนี่ย
โถไอ้แก้วมึงเดินผิดแนว อ๋อ เมาแล้วเก่งเหรอ มา จะลวก โอ้ มาดิมาต่อยมาดิมา
ใจดำจริงๆพี่สิงห์ทองเห็นใจน้องหรือเปล่า เพื่อฉัน ไม่ชอบกินข้าว
ระวังนะ
อยากขอเหล้าสักแก้ว
จะมาขอเหล้าอีก
น้องหิวเหล้าใจแทบขาด ก็เพราะพยาธิมันกวน
ลั้นแบบนี้วะ
ถึงฉันไม่ตายก็จวน มันปั่นป่วน นอนแกลว จงควักเงิน
เฮ้ย
ในกระเป๋า
ตายซะมั้ง
เฮ้ยจะอ้วกไอ้อ้วก
ตาย นั่นแหละ ให้แม่งออกให้หมดทีนี้ เป็นไงอะ
เออดีแล้ว
ดีจะได้สั่ง
อ้วกใส่กระเป๋ากูเช้ามืดกูจะได้อุ่นกินได้
เฮ้ยอ้วกไปที่โจ๊กไอ้เวน
กูเสียดาย
มึงบ้าเปล่า
มันมีแอลกอฮอล์อ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โห
เพื่อนมึงเมาอะไรวะเฮ้ย
โอ้ยซูเปอร์แมน
เออ
ถอดโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้อะไรไส้
เฮ้ ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรนู่นห้องน้ำอยู่นู่นห้องน้ำอยู่นู่นไปไหน
โอ้ย
ทำอะไร
มาเที่ยว
เยี่ยวอะไรหน้าบ้านกู
ไม่มีเที่ยว
มึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมา
ไม่เมาทำไมทำงี้ฮะ
เมาขี้แตก
โอ้ยไปมาห้ามเขา
ฝากตังค์ไว้หน่อย
ฝากทำไม
มันไม่มีสิทธิ์นะกูตังค์ไหน
ฝากอะไร
ฝากตังค์1,000
จำไว้ด้วยนะ
ฝากไปด้วยแล้วไม่หาย
ให้มาห้าม นั่งเฉยเลย
ฝากตังค์ไว้ด้วย
ไม่ตังค์เหรอวะ อ้าวพูดอะไรพูด
โอ้เก๋าเหรอ
ฮะ
เก๋าเหรอฮะเก๋าเหรอ
มึงโดนแน่ต่อยทั้งพ่อทั้งลูกเลยพูดแค่นี้
เดี๋ยวรู้อ่ะเฮ้ยอะไรเป็นอะไร
อะไร
แม่งไว้ใจไม่ได้
ใครอ่ะ
ตังค์หาย
ไหนตังมึง
แบงค์รับมาด้วยน้องแบงค์
นี่ มึงฝากกูเมื่อกี้เนี่ย
แม่งขี้ขโมย
โอ้ยมึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมา
มึงมาเหรอ
อีเวนจำอะไรไม่ได้แล้ว มึงร้องแต่มึงร้องแทนเลย
อะไร
ร้องแทนเลยแก้วอะอะไร
มึงร้องอะไรมึงให้เป็นเพลงเหรอ
มึงร้องมา
จงควักเงินในกระเป๋า
แล้วอะไรอีก
เอาไปทำศพให้พ่อเหรอ
ขอบคุณนะครับ
หายร้องได้ด้วย
บอกว่าจะร้องมันก็ขาดกูเป็นเงี้ย
เอาไม่รู้จะให้ควักทำไมอ่ะเอามึงร้อง
พ่อกูยังไม่เสีย
เป็ นพระเอกได้นี่หว่า
เอามึงร้องไปเลยมึงร้องได้
เขาให้ร้องมึงเลอทำไมอ่ะ
กูร้องแล้วเพื่อน
จงควักเงิน
แก้ว
ในกระเป๋า
บอกไม่ให้ไง
มาซื้อเหล้า ให้น้อง
ขอโทษพี่
ถ้าเหล้าไม่ตกถึงท้องน้องคงร้องกระเดว ถือว่าสมเพช
พี่เหรอ
เมตตา เลี้ยงลูกมา
นี่
ลูกแมว
เลี้ยงลูกหมาลูกแมวเหรอไอ้แก้วหมาแมวเลี้ยงมันจะรู้จักบุญคุณคนเลี้ยงน้องมึงเลี้ยงไม่เชื่อน้องอย่างมึงอ่ะ
อย่าพูดมาก ไอ้ทอง นี่กูน้องชายมึงแท้ๆเนี่ย
โหไม่เรียกเป็นหมาเลยทอง
กูขอตังค์ซื้อเหล้าไว้นะมึงให้กูไม่ได้
ก็มึงต่อยหน้าพี่ก่อน
มึงจำไว้เลยนะวันนี้มึงกับกูนะ ตัดขาดจากการเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลยเว้ย
อ๋อเมาแล้วบ้าตัดขาแล้วมามึงแน่จริงเข้ามาแก้วมา
จำไว้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แก้วเป็นไง
ไง
เฮ้ย
ฮะ
วะ
เฮ้ย
ทำไม
นี่ เห็นไหมต้องต่อยให้ปากแตกอย่างนี้
ปากมันอะ
ปากกูเนี่ย
มา
มึงต่อยมาดิ
กูต่อยแล้วต่อยไม่โดนว่ะ
สู้
แน่เหรอไอ้แก้ว เฮ้ยไอ้แก้ว ไอ้แก้วไอ้แก้วโอ้โหแม่ง
โอ้โหลอยหน้าลอยตา
โอ้โหลอยแล้วฟันหน้า
ตา
ไอ้แก้ว
ไปดิ
มึงท้าพี่เหรอไอ้แก้ว
มา เอามาเลยทองมา
เอ๊ะ จัดการเนี่ย
มึงยาวตามึงไป
อ้าว เฮ้ย ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง จากต่อไปอยู่มาพี่น้อง